ยันต์มหาเสน่ห์ หรือยันต์มหาเสน่ห์สาลิกา เป็นอีกหนึ่งยันต์ที่มีพุทธคุณ ตามความเชื่อของคนไทยมาแต่โบราณ ผู้สักมีความเชื่อ เพื่อดึงดูดใจจากเพศตรงข้าม ภาพลายของยันต์จะมีความอ่อนช้อยสวยงาม จะใช้อิริยาบถการเกี้ยวพาราสีของสัตว์ หรือดอกไม้ที่มีความหมายเกี่ยวกับการครองคู่ ในปัจจุบัน ยันต์ที่ได้รับความนิยมมาก อีกยันต์หนึ่งก็คือ ยันต์มหาเสน่ห์ ซึ่งเป็นยันต์เกี่ยวกับความรักความใคร่ จากตำนานความรักของนกสาลิกา ซึ่งเป็นนกเอี้ยงชนิดหนึ่ง มีเสียงร้องที่ไพเราะเพราะพริ้งเลยทีเดียว กู่ร้องเพื่อหาคู่ นกสาลิกาถูกนำมาเป็นเครื่องรางของขลังตั้งแต่สมัยใด ไม่มีใครทราบได้ พระอาจารย์ที่ทำเครื่องรางสาลิกา ก็ได้นำมาดัดแปลงเป็นลายสักยันต์ ส่วนฆราวาสหรือลูกศิษย์ลูกหาก็นำมาใช้บูชา เป็นเมตตามหานิยม ห้ามเมื่อบูชายันต์มหาเสน่ห์สาลิกา หรือสักยันต์มหาเสน่ห์สาลิกาแล้ว มีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ห้ามพูดจายุแยงให้ผู้อื่นทะเลาะกัน เพราะเป็นการสร้างศัตรู ข้อที่สอง ห้ามถ่มน้ำลายลงดิน เพราะเชื่อกันว่าเป็นการลบหลู่พระแม่ธรณี อันเป็นสิ่งที่ไม่ควร จะทำให้เสื่อมเวทคลายมนต์ ข้อที่สาม ห้ามพูดจาลบหลู่บุพการี จะทำให้อับจนหมดหนทาง แม้ว่าจะบูชายันต์นี้สักปานใด ก็ไม่บังเกิดผล ข้อที่สี่ ห้ามพูดจาลบหลู่ครูบาอาจารย์ผู้สักยันต์ให้ ถือกันว่าเป็นการไม่ให้เกียรติ อกตัญญูต่อครูบาอาจารย์อย่างร้ายแรง ยันต์มหาเสน่ห์สาริกา มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม ให้ผู้พบเจอเมตตานิยมชมชอบ พูดอะไรใครก็หลง ไม่เพียงแค่ด้านความรัก บางคนนำไปใช้ทางด้านค้าขาย เรียกโชคลาภได้อีกด้วย พระคาถาสาริกาหลงไพร ของหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sa si si sa nāma sārikānaṃ madhuraṃ vācaṃ jivhā พาเงิน ชิวหาพาเพลิน พาคนทั้งหลาย มามะ มะมา Ehi buddhā, ehi dhammā, ehi saṅghā, ehi mā mā. ว่าพระคาถานี้เก้าจบ จะสมดังปรารถนาแล